จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ พบกับเซตะอีกแล้วนะคะ กับซีรีส์ฝึกเขียนตัวอักษรฮิรางานะกันนะคะ เราจะเขียนอักษรฮิรางานะทั้งหมด สี่สิบหก ตัวด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วันที่ สิบห้า ตัวสิบที่ สิบห้า แล้วเนาะ สิบห้า ใน สี่สิบหก ก็มาคือเดินทางมาในระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ย้ำเสมอเลยนะคะ เซตะจะย้ำเสมอทุกครั้งที่มีโอกาสคุยกับเราทุกคนก็คือภาษาคือทักษะนะคะทุกคน แล้วก็ทักษะสามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้จากการฝึกฝนเท่านั้นนะคะ เราจะเก่งทักษะใดๆก็แล้วแต่นะคะ เราต้องทำสิ่งนั้นซ้ำๆนะคะ ถ้าเราอยากที่จะเขียนเก่งนะคะ เราก็ต้องฝึกเขียนบ่อยๆ โอเคไหมอ่า วันนี้ไปลุยตัวที่ สิบห้า กันเด้อ วันนี้นะตัวที่ สิบห้า ก็คือตัวเสียงนี้นะคะ ตัวโซะนะคะ เวลาเขียนเป็นโรมันจินะคะ ก็คือจะเขียนง่ายๆเลยก็คือ เอส โอ นะคะ โซโซ ไม่อ่านออกเสียงโซนะคะทุกคน เพราะว่าในภาษาอังกฤษอ่ะ เอส โอ เราจะอ่านว่าโซใช่ปะ I love you so much อะไรอย่างงี้เนาะ เอส โอ อย่างงี้เนาะ เป็นเสียงยาวนะ แต่ว่าในภาษาญี่ปุ่นเวลาที่เราเขียนเป็นอักษรโรมันจินะคะ ไอตัวนี้เขาจะเรียกว่าโรมันจินะคะ เนี่ย ไอตัวที่เราเขียนแบบเนี้ยเรียกว่าโรมันจินะคะ เราจะไม่ออกเสียงยาวนะ เราจะออกเสียงสั้นเป็นโซโซนะคะ โซโซสระโอนะคะ โอเค อ่ะ วันนี้เราอยู่ที่ตัวที่ สิบห้า นะคะ วรรคที่ สาม ก็คือตรงนี้นะคะ ตึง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  ตัวสุดท้ายของวรรคที่สามแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวโซนะคะ คราวนี้ตัวโซเนี่ยพยายามหาแนวทางการจำนะ นี่ฝรั่งเขาบอกว่ามันเหมือนนี่ค่ะ เห็นน้องน้องวิญญาณตรงนี้ไหมคะ <laughs> คือเขาบอกว่ามันเหมือนมันเหมือนโซโซมันเหมือนตัวโซที่แปลว่าวิญญาณอะเออ ประมาณนั้น ฝรั่งเขาก็เลยพยายามหาแนวทางการจำว่าเออมันเหมือนแบบเนี้ยเห็นไหมมีหลุมศพแล้วก็มีวิญญาณลอยออกมานะ ดึกดือดึกดือแบบนี้นะคะ <laughs> ก็แล้วแต่การจำเลยเนาะ ไอ้ตัวนี้ที่มันเห็นยึกยือยึกยือนะคะ จริงๆมันมีแค่ขีดเดียวเท่านั้นนะคะ หนึ่งขีดเท่านั้นนะคะ หนึ่งขีดเท่านั้นนะคะ เซไตก็ยังเขียนตัวหนังสือสวยเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งขีดเท่านั้นนะคะ เรามาดูลักษณะการลากเส้นนะ ดูตรงนี้นะคะทุกคน ลักษณะการลากเส้นของเขาก็คือจะเริ่มจากตรงนี้นะคะ เห็นไหม ใหญ่ไป ใหญ่ไป อ่า เริ่มจากตรงนี้ แล้วมาจบที่ตรงนี้นะคะ เริ่มจากข้างบนมาจบที่ข้างล่างนะ คราวนี้เราจะมาลองลากตามนะคะ ให้เราลากฟืบ อันนี้ก็เล็กไปอีก ปืบ ฟืบ ฟืบ โดยที่ไม่ ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรนะ ไม่ยกมือนะคะ ก็คือยกมือหมายถึงว่า เอ่อ มือมันต้องลากยาวเงี้ย แบบนี้นะ ต้องลากติดกันนะคะ เอาใหม่นะ ปึ๊บ ฟืบ ฟืบ ฟึบ ประมาณนี้เนาะ จริงๆมันคล้ายๆตัว ถ้าเซไตหลักการจำอีกอย่างหนึ่งของเซไตนะ เซไตมองว่ามันเหมือนตัว Z กับตัว C บวกกันนะคะ ตัว Z ภาษาอังกฤษก็คือตัวนี้ ถูกปะ ตัว C ก็คืออย่างนี้ ถูกปะ อ่า แต่ว่าเอา Z กับ C เนี่ยมาต่อกันเว้ยนะ ก็จะเป็น Z ก่อน Z เอียงๆ แล้วก็ใส่ C เข้าไปแบบนี้ โอเคไหม คล้ายๆปะ คล้ายเนาะ เพราะฉะนั้นหลักการจำให้จำแบบนี้ก็ได้ค่ะ เวลาลากเส้นเนาะ ตัว Z กับตัว C ภาษาล่างกันนะ แต่ข้อสังเกตนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูที่ตารางนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเซจะบอกคร่าวๆนิดนึงนะ เนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ มันไม่เห็น ถ้าสีนี้มันไม่เห็นเนาะ เอาสีอะไรดี สีนี้แหละ ตรงนี้นะคะ ก็ยังไม่ค่อยเห็นอยู่ดีนะคะ นี่ ตรงนี้เห็นไหม มัน ไอตรงเนี้ยมันจะโผล่ออกมานิดนึงนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าตัว Z เราอะ ตัว Z เราจะเขียนเท่ากันงี้ใช่ปะ อ่า เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนตัว Z เราให้เราเขียนข้างบนสั้นนิดนึง ข้างล่างลากยาวนะ แล้วก็มางี้ แล้วก็ใส่ C เข้าไปอย่างงี้ โอเคปะ โอเคไหม ตัว Z กับตัว C ต่อกันนะ อ่ะใหม่นะ Z ข้างบนสั้นนิดนึง ข้างล่างลากยาว แล้วก็ใส่ตัว C เข้าไป โอเคไหม Z กับ C บวกกันนะจ๊ะ อ่า ไปฝึกกันค่ะ ไปฝึกเขียนกันเส้นเดียวนะคะ โอเคนะ สิบห้าตัวค่อยๆไปเนาะ ตัว Z ก่อน ฟืบ แล้วก็ตัว C ค่ะ อ่า ตัว Z ก่อน แล้วก็ตัว C Z แล้วก็ Z กลายเป็นโซ Z แล้วก็ C กลายเป็นโซ ตัว Z แล้วก็ C กลายเป็นโซ Z แล้วก็ C กลายเป็นโซ อ่า ได้แล้วนะ อ่า โซ โซ โซเดสกา คุ้นไหมเสียงเนี่ย โซ โซเดสกา โซ โซ ฟึบ โซ แล้วก็ โซ อ่า อันสุดท้ายตัว Z มาก่อน แล้วก็ห้อยหางตัว C นะ เอาไหม ตัว Z ก่อน ห้อยหางตัว C Z ก่อน ห้อยหางตัว C Z ก่อน ห้อยหางตัว C แบบนี้นะ แล้วก็ เออ พูดถึงอันนี้ ลืม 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 เกือบบอกไปนะคะ จริงๆ เซไต่ไม่ได้เขียนแบบนี้นะคะ เพราะว่าตัวโซเนี่ย นอกจากเขียนแบบนี้แล้วมันสามารถเขียนแบบนี้ได้ค่ะทุกคนนะ เดี๋ยวดูเซไต่นะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ก็เขียนได้นะคะ ตัวโซนะคะ เวลาเขียนสามารถเขียนแบบนี้ได้ แต่ตัวพิมพ์ส่วนใหญ่จะไม่พิมพ์แบบนี้เนาะ จะพิมพ์แบบตัวที่เซไต่เขียนให้ดูเมื่อกี้นะคะ เอาใหม่นะคะ วิธีที่สอง แล้วก็เป็นวิธีที่เซไต่เขียนนะคะ ก็คือขีด แต่ แต่วิธีนี้จะมีสองเส้นนะคะ ก็คือหนึ่ง แล้วก็ฟืบ ฟืบ ฟืบ โอเคไหม เอาใหม่นะคะ ขีดมาหนึ่งก่อน แล้วก็ฟืบฟืบฟืบแบบนี้นะคะ มีสองวิธีนะคะในการเขียนตัวโซะนะ แล้วแต่ว่าเราถนัดแบบไหนนะคะ ถ้าบางคนแบบเขียนยืดๆก็จะปุ๊บเงี้ย <laughs> แต่แบบนี้มันอาจจะไม่สวยเนาะ เพราะช่วงแรกๆอยากให้เราเขียนแบบสวยๆก่อนนะคะทุกคนนะ จะเขียนแบบนี้นะคะ แบบที่หนึ่งแบบแบบตามตำราแบบนี้เลยนะคะ แบบที่เซสอนเมื่อกี้ หรือเขียนแบบเซแต่แบบนี้ก็ได้นะ แบบที่สองแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวโซสามารถเขียนได้สองแบบเนาะ โอเคไหมในการเขียนนะคะอ่ะไปดูคำศัพท์วันนี้กันค่ะ คำศัพท์วันนี้นะคะ พยายามหาในส่วนของ adjective ที่ลงท้ายด้วยเสียงอีแล้วไม่มีไม่มีคำไหนที่มันขึ้นต้นด้วยโซแล้วลงท้ายด้วยอีที่เป็นคำ adjective อีหรือว่าคำคุณศัพท์อีนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่จะมาแชร์จะเป็นคำที่ไม่ใช่ไม่ใช่ adjective อีนะคะ วันนี้จะไม่ใช่ตัวนี้นะ แต่เป็นอย่างอื่นเนาะคำที่หนึ่งจะเป็นคำนามนะคะ เอ่อเซจะให้ชนิดของคำไปด้วยนะคะ เพราะว่าเซจะบอกว่าในเวลาที่เราไปเรียนไวยากรณ์นะคะ เราจะต้องจำว่าคำแต่ละคำนะคะ มันทำมันเป็นชนิดแบบไหนเนาะ เป็นคำกริยาไหม คำคุณศัพท์ไหม คำนามไหม แบบนี้นะคะ เพราะเวลาที่มันถูกนำไปใช้ในประโยคแล้ว เวลาที่เราไปสร้างประโยคอ่ะ มันจะใช้ไม่เหมือนกันนะคะอ่าวันนี้คำที่หนึ่งจะเป็นคำนามนะคะ แล้วก็เป็นคำสั้นๆมากเลย แล้วก็เป็นคำที่เจอบ่อยมากนะอ่ะเสียงโซะมาก่อนนะคะ อันนี้ก็โซะใช่ปะอันนี้ก็โซะใช่ปะอ่ะคำที่หนึ่งนะคะ คำนามตัวเนี้ยเรารู้จักหรือยัง คำที่เสียงที่สองตัวนี้ยังยังไม่รู้จักเนาะ เดี๋ยวเซเขียนให้ อ่ะอ่านว่าเละนะคะ สอง สองเสียงนี้นะคะ คำที่หนึ่งนะมีแค่สองพยางค์เท่านั้นเอง สองตัวอักษร แล้วก็สั้นทั้งคู่นะคะ อ่านว่าโซเร โซเร นะคะ โซเรจะเหมือนภาษาอังกฤษคำว่า this อ่าไม่ใช่ this เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ นั่น หรือว่าสิ่งนั้น นั่นหรือว่าสิ่งนั้นหมายถึงอะไร หมายถึงสมมติเราพูดกับใครสักคนที่อยู่ตรงกันข้ามเรา อย่างเช่นเราพูดกับแม่เราก็ได้เนาะคือถ้าของที่อยู่ใกล้ตัวเราที่เป็นผู้พูดเนาะ เขาจะเรียกว่านี่ นี่สิ่งนี้ อันนี้แบบนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดของที่เรากำลังพูดถึงอะแม่เขาถืออยู่สมมติเนาะ เป็นกระเป๋าแม่กำลังถืออยู่อย่างนี้ก็ได้ เราจะเรียกแทนกระเป๋าอันนั้นว่าอันนั้นหรือว่าสิ่งนั้นนะคะ โดยใช้เสียงโซเรตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำศัพท์พื้นฐานในภาษาญี่ปุ่นเลยที่ต้องจำนะคะสำหรับน้องๆมือใหม่หัดเรียนภาษาญี่ปุ่นเนาะ โซเร โซเรนะคะ มันจะมีอยู่ สามสี่ คำที่เป็นเซตเดียวกันนะ เอาไปเลยไหมล่ะ อ่ะ เอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะ แต่ว่าให้คุ้นๆ โคโซอาโด โคโซอาโดนะ จำเสียงเซไว้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเซจะพยายามมาแชร์แล้วกันเนาะ โคโซอาโดนะ สามารถบวกเสียงเละได้ โคเรโซเรอาเรโดเรโดเรนะคะโคเรโซเรอาเรโดเรนะคะจะแปลว่าอันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหน นะคะนี่นั่นโน่นไหนนี่นั่นโน่นไหนนะอันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหนอันนี้อันนั้นอันโน้นอันไหนนะคะเพราะฉะนั้นไอตัวโซเรตัวนี้มันก็เลยกลายเป็น สิ่งนี้นะสิ่งนี้สิ่งนั้นว่างั้นเถอะนะคะอันนี้เป็นสี่เซต คำศัพท์พื้นฐานที่จะต้องจำนะคะรู้สึกเซเคยมีคลิปแชร์ใน TikTok ด้วยนะเรื่องของโคโซอาโดหรือไม่ก็ใน YouTube นี่แหละลองไปหาดูนะคะ โอเค คำที่หนึ่งเป็นคำนามนะโซเร อันนี้เออไม่ใช่อันนี้อันนั้นอันนั้นอันนั้นหรือว่าสิ่งนั้นนะคะโซเรอันนั้นหรือว่าสิ่งนั้นอ่ะไปคำที่สองกันค่ะ คำที่สองเป็นคำนามเหมือนกันค่ะ เป็นคำนามเหมือนกันนะคะคำที่สอง ตัวนี้เราก็เรียนแล้วนะตัวโคเรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถูกไหม สองเสียงสองพยางค์เหมือนกันโซอะไรเอ่ยโซโคโซโคโซโคนะโซโคจะแปลว่าที่นั่น ฮะ อ่าเดี๋ยวกลับมาดูคำศัพท์ข้างบนนี่นั่นมันจะเป็นสิ่งของ นะนี่นั่นเป็นสิ่งของอ่าแต่สุขที่นั่นจะเป็นสถานที่ละ อ่า สังเกตไหมคะว่าอะไรที่มันคล้ายๆกัน นี่ไงนั่นนั่นนั่นนะก็คือมันมาจากเสียงโซนะตัวโซเนี่ยตัวโซเนี่ยนะคะ นั่นนั่นนั่นนะคะมันก็จะเข้าข่ายไอตัวสี่คำที่เซบอกเมื่อสักครู่นี้ที่เดี๋ยวเราจะต้องไปท่องกันเดี๋ยวเซทำคลิปเสริมแทรกแยกต่างหากให้ละกันนะคะสำหรับโคโซอาโดนะคะโคเรโซเรอาเรโดเรนะคะแล้วก็ มันก็จะสามารถเป็นแบบโซโค โคโคโซโค อาโซโคแล้วก็โดโคได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเซทำแทรกเสริมแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปกลับมาในคำที่สองนะคะโซโคสั้นๆเลยจะแปลว่าที่นั่นนะคะบอกสถานที่เนาะ ไปคำที่สามค่ะ คำที่สามเนี่ย ไม่ใช่คำนามนะคะจะเป็น adverb นะคะ adverb นะคะ adverb คือคำที่มาขยาย อีกทีหนึ่งเนาะขยายอาจจะขายขยาย verb ก็ได้นะ หรือว่าขยาย ขยาย verb คือขยายกริยาเนาะหรือสามารถขยายคำคุณศัพท์ได้ด้วยประมาณนั้นเนาะ ตัว adverb ภาษาไทยไม่แน่ใจใช้คำว่าอะไรคำวิเศษหรอเออซึ่งมันแบบ อีหยังก็คำวิเศษคืออะไรอ่ะพิสดารเงี้ยหรออะไรเงี้ยคือบางทีถ้าเราเรียนภาษาศาสตร์เนาะมันมันอาจจะต้อง ไปทำความเข้าใจไอ้เรื่อง คำเขาเรียกอะไรนะคำศัพท์เฉพาะทางภาษานิดนึงนะถ้าไม่งั้นปุ๊บเวลาที่เราไปเรียนเชิงลึกอะค่ะมันปฏิเสธไม่ได้ที่เราจะต้องจำว่าเออมันคืออะไรยังไงเนาะแต่สำหรับเซแต่ส่วนใหญ่จะจำเป็นภาษาอังกฤษมันจะง่ายกว่านะอย่างเช่นคำวิเศษบางทีเราก็งงว่า คืออะไรวะคำวิเศษแต่ถ้า adverb ปุ๊บบางทีมัน มันมันมันเก็ตง่ายกว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะอืม เดี๋ยวถ้าเกิดต้นปีหน้าเซน่าจะเริ่มค่อยๆทยอยสอนในเรื่องของไวยากรณ์บ้างนะ ก็จะเริ่มมีสอดแทรกเรื่องพวกนี้มาเรื่อยๆนะคะอ่ะกลับมาที่คำศัพท์คำที่สามนะ ตัวที่สอง ตัวแรกคือโซใช่ปะตัวที่สองคือตัวอุ นะ เจออะไร เจออะไรทุกคน นี่ไงสระกับอะไรนะ กับสระบวกกัน มันอยู่ติดกันปุ๊บอ่ะ มันต้องทำไมนะ จำได้ยังจำได้ยัง ต้องจำได้แล้วแหละเนาะ มันต้องภาษาล่างกันนะคะ ภาษาล่างกัน เสียงมันก็จะแบบเหมือนคล้ายๆกับกลมกลืนกันนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้อ่านไม่ออกตัว S นะ ตัว S นะ อ่า คราวนี้โซอุโซอุเราจะไม่อ่านว่าโซอุโซอุโซอุเราจะไม่อ่านแบบนี้นะคะ แต่เราจะอ่านว่าโซโซนะคะ ตัวโซตัวนี้ความหมายของมันแปลว่า แบบนี้แบบนั้นอย่างนั้น เช่นนั้นแหละ เช่นนี้แหละ อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเหมือนเดิมเลยตัวโซ่ ตัวโซ โซอันเดียวกันเลยจากข้างบนนะ เห็นปะมีคำว่าอะไร มีความว่านั้น นั้น เห็นปะข้างบนก็มีนั้นนั่น เห็นปะเพราะนั้นโซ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 อะไรเงี้ย ก็คือให้จำว่ามันมันมีอะไรที่แบบนั้นนั้นนั่นนั่นอยู่ในนั้นแบบนี้เนาะ ส่วนคำที่สามโซจะแปลว่าเช่นนั้น เช่น เช่นนั้นแบบนั้นแหละ มันประมาณนี้เนาะ คราวนี้เสริมนิดนึงนะ โซ่เราจะเจอตอนไหน มันจะเจอแบบ โซเดส ใช่แล้วแบบนั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบนั้นแหละ อย่างนั้นแหละนะ เป็นคำตอบรับได้นะ เออ เป็นคำตอบรับได้แล้วก็เจอบ่อยมากนะ โซเดสนะคะ หรือบางทีเราจะเจอเป็นรูปคำถามนะคะ ก็คือใส่เสียงอะไรเอ่ย ใส่เสียงกาเข้าไป จะกลายเป็นคำถามแล้วนะคะ โซเดสกา แบบนั้นหรอ อย่างนั้นหรอ แบบนี้นะ เป็นการถามว่า เออ เป็นแบบนั้นเหรอเธอ อะไรแบบนี้เนาะ คือเจอบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงโซ่เนี่ยจำไว้นะคะ อืม โอเค วันนี้ได้คำศัพท์ สามคำ แต่เป็นคำศัพท์ที่แบบพื้นฐานมากๆเลยนะ โซเดะ นั่น สิ่งนั้นนะคะ โซโค ที่นั่น บอกสถานที่เนาะ แล้วก็โซ เช่นนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ แบบนั้นแหละ อย่างนี้เนาะ โซเดส อืม แบบนั้นแหละค่ะ นะคะ ตอบ ใช้ตอบคำถามได้ หรือว่าสามารถสร้างประโยคคำถามได้ โซเดสกา โอ้ มันเป็นแบบนั้นหรอ แบบนี้ก็สามารถพูดแบบนี้ได้นะคะ โซเดสกา เป็นแบบนั้นเหรอคะ เราก็ตอบว่า โซเดส ใช่ค่ะ เป็นแบบนั้นค่ะ แบบนี้ก็ได้แล้วนะคะ คือแบบเป็นการสนทนาแบบง่ายๆนะ แล้วก็ไอ้เจ้าโซเดสเนี่ยเจอบ่อยมากๆนะคะ เจอทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นจำไว้นะจ๊ะทุกคน โอเค วันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย